ยังคงฮือฮาในโลกออนไลน์ เมื่อชาวเน็ต ดันแฮชแท็ก ลุงมิ่ง ขึ้นอันดับหนึ่งใน ทวิตเตอร์ เป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อีกครั้งนะครับ หลังจากมีข่าวเรื่องของพรรคเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ ว่าอาจจะไปจับมือกับขั้วของพลังประชารัฐ ดันให้ขั้วพลังประชารัฐสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ หนังสือพิมพ์ข่าวสดเมื่อวานนี้นะครับได้โพสต์หัวข่าวเป็นข่าวว่าพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วสสเกินสองร้อยห้าสิบเข้าชัยชนะเพื่อไทย จากกรณีดังกล่าวชาวเน็ตก็ได้ติดแฮชแท็กลุงมิ่งและลุงมิ่งโป๊ะแตก เป็นที่ฮือฮาไปทั่วนะครับ หนังสือพิมพ์ข่าวสดได้รายงานข่าวว่า เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนมีรายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐ แจ้งว่าความคืบหน้าสำหรับการรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาล หลังจากที่กกต.และคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้หารือถึงสูตรคำนวณสสปฏิริษี โดยทั้งนี้ ให้ยึดที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติประกอบการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งสองแปด หนึ่งสองเก้า ประกอบกับเจตนารมณ์ของการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญที่ให้ความสำคัญกับคะแนนเสียง ผู้มีสิทธิ์มาเลือกตั้งทุกคนเป็นแนวทางในการคำนวณสส แบบบัญชีรายชื่อ โดยเป็นสูตรที่ใกล้เคียงกับที่พรรคพลังประชารัฐใช้คำนวณสส สามารถคำนวณสสและพรรคการเมืองได้ ทำให้รู้ว่าตัวเลขยังขาดเท่าไหร่ เพื่อให้เกินกึ่งหนึ่งสำหรับสภาผู้แทนราษฎร ในการเลือกประธานและโหวตนายก โดยในการโหวตนายกทางพรรคพลังประชารัฐ ต้องการให้ชนะตั้งแต่เสียงในสภาผู้แทนราษฎรหรือเกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง เพื่อความชอบธรรมและป้องกันการครหา เรื่องของการใช้สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเพื่อช่วยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก ส่วนที่กกต.ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ สูตรคำนวณบัญชีรายชื่อนั้นจะไม่ส่งผลต่อการเลือกตั้งเพราะเป็นเรื่องที่ดีหากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นที่สุดตามกฎหมาย และจะสร้างความมั่นใจให้กกต.ได้ ทางข่าวสดยังรายงานต่อไปว่าขณะนี้มีการรวบรวมเสียงคืบหน้าไปมากโดยนอกจากพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติพัฒนาพรรครวมพลังประชาชาติไทยพรรคชาติพัฒนาพรรคพลังท้องถิ่นไทยพรรครักผืนป่าและพรรคเล็กอีกสิบสองพรรค นอกจากนี้อาจได้ห้าเสียงของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ของนายมิ่งสรรแสงสุวรรณ ที่ตอบตกลงจะเข้าร่วมเพราะเห็นว่าต้องการแก้ปัญหาให้ประชาชน ส่วนนายมิ่งขวัญยังเจรจาตกลงกันอยู่โดยมีนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้พูดคุย ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์มีสมาชิกฝั่งนายชวนและคนรุ่นใหม่ไม่เห็นด้วยแต่ ว่าที่สสที่นำโดยนายถาวรเสนเนียมยืนยันว่าจะมาร่วม และสนับสนุนพลเอกประยุทธ์โดยเบื้องต้นมีจำนวนสามสิบห้าเสียงขณะนี้มีความมั่นใจ ว่ามีเสียงข้างมากมากกว่าพรรคฝั่งเพื่อไทยนั่นคือรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ข่าวสดจากกรณีเรื่องของ มิ่งขวัญแสงสุวรรณอาจกลับลำ ในขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็รายงานข่าวนะครับ โดย พาดหัวข่าวว่า ลือหึงมิ่งขวัญอาจจับมือบิ๊กตู่ชาวเน็ตลุกฮือติดแฮชแท็ก ลุงมิ่งโป๊ะแตก เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากมีกระแสข่าวว่าตัวแทนพรรคพลังประชารัฐได้พูดคุยกับนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ เพื่อรวมตัวในการจัดตั้งรัฐบาล ท่ามกลางกระแสข่าวลือดังกล่าวโซเชียลได้ออกมาถามหาจุดยืนของนายมิ่งขวัญอีกครั้ง ทำให้แฮชแท็ก มิ่งขวัญและลุงมิ่งโป๊ะแตกขึ้น ทวิตเตอร์ เทรนด์อันดับหนึ่ง นอกจากนั้น ชาวโซเชียลได้นำคำพูดปราศัยดีเบตในเวทีต่างๆของนายมิ่งขวัญรวมถึงแถลงการณ์ของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ที่ยืนยันจะไม่ร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ จนเกิดคำถามว่า หลังจากพักเล่นน้ำสงกรานต์แป๊บขอคำถามชัดๆเรื่องข่าวลือพลิกขั้วตั้งรัฐบาลหน่อยลุงประชาชนต้องการคำตอบ ทั้งหมดนี้ก็คือกระแสข่าวที่ฮอตในวันสงกรานต์ เรื่องของลุงมิ่ง ลุงมิ่งกับลำลุงมิ่งโป๊ะแตก ลุงมิ่งจะเอายังไง ตกลงชาวเน็ตรอคำตอบจากลุงมิ่งนะครับขอคำตอบชัดๆจากลุงมิ่งหน่อยนะครับ ว่าคิดยังไง นอกจากนี้ชาวเน็ตยังมีความเห็นกันมากมายในหลายช่อง หลายช anel ยกตัวอย่างเช่น ความเห็นที่ว่า จำคำผม ไว้นะฮะผมมีสองข้อคือ ข้อหนึ่ง ผมไม่เข้าร่วมกับพรรคพลังประชารัฐและสอง ข้อสองผมไม่เอาประยุทธ์โอเคเข้าใจผมชัดเจนนะฮะ คุณคุ้นไหมครับว่าใครพูดอันนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ อย่างน้อยๆลุงตู่ก็เป็นนายกคนแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่ทั่วโลกต่างพากันยอมรับและออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอ้หน้าจุดจุดจุด ตรงจุดจุดจุดเซนเซอร์นะครับแต่ดูบนหน้าจอเอาแล้วกันละกัน ความเห็นต่อไปครับ ไม่ได้โกหกครับหมายถึงลุงมิ่งเนี่ยไม่ได้โกหก เขาบอกอยู่ฝั่งประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ฝั่งกางเกงในสีส้มมันไม่ใช่อยู่แล้ว และพลังประชารัฐก็มาจากเสียงประชาชนในระบอบประชาธิปไตย ก็เป็นความเห็นต่างนะครับอันนี้อันนี้คือความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยซึ่งสามารถเห็นต่างและถกเถียงกันได้ในโลกออนไลน์เราก็เห็นกันอยู่ประจำความเห็นต่อไปครับ กูว่าคงมีสสดีๆสักคน ทุย สุดท้ายก็จบที่เงินและผลประโยชน์ เอ่อการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์นะครับ ปรมาจารย์ทางด้านรัฐศาสตร์เคยกล่าวไว้ ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวร สำหรับประชาชนก็ต้องทำใจและเรียนรู้ประสบการณ์ ที่เขาเหล่านั้นทำให้พวกเรา ความเห็นต่อไปครับถึงคนที่บอกว่า เท่าที่ฟังมา มิ่งขวัญไม่เคยพูดนะว่าจะไม่เข้าร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ ฟังซะ แล้วก็มี YouTube แปะให้นะครับเพื่อนๆสามารถหารับฟังได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นงูเห่ายุค ห้าจี ลำบากหน่อยนะลุง มันไม่เหมือนสมัยก่อน ยุคนี้รู้กันแทบทุกเสี้ยววินาทีย้อนดูหลังได้ทุกคำพูดหลอกได้แค่หนเดียว ลองดูสักตั้งแล้วจะรู้ว่าเสียหมาเป็นยังไง อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ ใจเย็นๆนะคะเราตามเพจแกทุกห้านาทีเลยตั้งแต่ข่าวออกมาคนด่าแกจมเลยล่าสุดจากแกที่เคยปักหมุดวิดีโอเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแกเปลี่ยนมาปักหมุดแถลงการว่าจะไม่ร่วมพรรคพลังประชารัฐประมาณสิบห้านาทีที่แล้วอันนี้มาเป็น แฟนคลับลุงมิ่งนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับดีกูไม่เลือกลุงมิ่งเคยชื่นชมแต่หมดศรัทธาแล้ว อีกความคิดเห็นหนึ่งครับ งูเห่าเป็นสัตว์ประเภทเดรัจฉานมีลิ้นสองแฉก การเคลื่อนไหวเลื้อยไปเลื้อยมา อยู่อาศัยไม่เป็นหลักเป็นแหล่งซึ่งมีสปีชีส์ผสมพันธุ์กับเหี้ย จึงแยกกันไม่ออกระหว่างสัตว์ที่เรียกว่างูเหี้ย จากงูเห่ากลายเป็นงูเหี้ยแล้วนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับลุงมิ่งเอ๋ยลุงมิ่งลุงอาจมีเหตุผลของลุงจะจริงหรือไม่จริง ลุงต้องพร้อมรับกระแสสังคมที่จะถาโถม ถ้าจุดเริ่มต้นของลุงมันมาจากการหลอกลวงคนอื่นเพื่อประโยชน์ตน ชีวิตที่เหลือของลุงคงบิดเบี้ยวไปจนวันตาย อันนี้ก็ต้องรับฟังนะครับความคิดเห็น ความคิดเห็นต่อไปครับ ลุงมิ่งทำดีแล้วค่ะ คิดถูกแล้วค่ะ ขอให้ลุงมิ่งมีสุขภาพแข็งแรงในวันปีใหม่ไทย อันนี้มาแนวชื่นชม คงเป็นแฟนคลับลุงตู่ ความคิดเห็นต่อไปครับ คงเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ถ้ามิ่งไปพลังประชารัฐ คนที่เลือกมิ่งคงไม่ยอมปล่อยไปเฉยๆแน่ ไม่ใช่เรื่องตลกหรือปล่อยผ่านได้ การทรยศว่าชั่วช้าแล้วการไปหนุนเผด็จการ ปล้น โกง กิน รีดไถ ทำคนไทยทุกข์ยากเจ็บแค้นมายาวนาน และจะอีกยาวนาน มันไม่ใช่เลวร้ายมาก ยิ่งกว่างูทรพี จากงูเห่าเป็นงูเหี้ย แล้วก็จบด้วยงูทรพี ขอบคุณมากครับ